สวัสดีค่ะ ช่อง Beauty มนตรานะคะ คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อสำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภนะคะ ราศีพฤษภประจำเดือนตุลาคมนะคะ ในเรื่องของความรักอย่างละเอียดเนาะทุกสถานะนะคะ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ ต้องมาดูดวงส่วนตัวนะคะ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วก็ให้รับสิ่งดีๆไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังโดยรวมก่อนนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ทุกสถานะเนาะ หกเหรียญ หนึ่งไม้เท้า King of Pentacles โอ้หกถ้วย มีใครบางคนกลับมาด้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ Hierophant เป็นไพ่ประจำราศีพฤษภนะคะ ในที่นี้กำลังคบกับชาวราศีพฤษภกันมังกรได้ แล้วก็มีโอกาสที่จะเข้ามาใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถามว่าความรักขณะนี้ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงสำหรับคนที่กำลังดูใจกันอยู่ หรือเพิ่งคบเพิ่งเจอกันนะนะคะ เขาบอกว่า มีการช่วยเหลือกันดีนะ ขอมีการขอความช่วยเหลือกัน ไม่เขาก็เราอะค่ะ มีการแบ่งปันการช่วยเหลือได้ทั้งเรื่องการเงินการงานนะคะ ธุรกิจ ที่ทำร่วมกันอยู่จะเติบโตไปได้ด้วยดี ความรักค่อนข้างมั่นคง ความรักค่อนข้างไปได้ เอ่อ continue ต่อไปได้ราบรื่นนะคะ เผลอๆจะมีคนเก่ากลับมาด้วยนะคะ ใครก็ตามที่ที่เลิกลากันไปแล้ว สักพักหนึ่งไม่ใช่นานนะคะถ้าเลิกกันไปไม่นานแล้วก็ยังไม่ชัดเจนนะคะ เขามีโอกาสกลับมาง้อนะเนี่ย มีโอกาสกลับมาง้อกลับมาหาเรานะคะ เผลอๆอาจจะมีของติดไม้ติดมือของขวัญของกำนัน หรือคนที่ ที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้เลิกกันนะ ยังเป็นแฟนกันอยู่แต่อยู่ห่างไกลกัน มีโอกาสได้กลับมาเจอกันนะคะ ในสถานที่เก่าๆสถานที่เดิมๆ หรือในบรรยากาศเก่าๆ คือความรักครั้งเก่าอะค่ะ จะกลับมาย้อนกลับมาให้เราได้หวนคิดถึงอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง หรือใครบางคนอาจจะได้เจอเพื่อนเก่าเพื่อนประถมมัธยม หรือคนรู้จักที่ ที่ไม่เคยเป็นแฟนกันมาก่อนนะคะ มีโอกาสกลับมาจีบนะคะ เขาอาจจะเคยชอบคุณมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ โอ้ราศีพฤษภความรักค่อนข้างดีมากเลยเป็นความรักของโดยรวมของชาวพฤษภในเดือนตุลานะคะ เดี๋ยว เรามาดูเจาะลึกกันลงไปอีกทีนะคะว่าสถานะโสดเป็นอย่างไร สถานะคนโสดในเดือนตุลาคมจะเป็นยังไงบ้าง ราศีพฤษภ โอ้ มีคนใหม่มาด้วยนะ Nine of Cups Queen of Swords The Hermit นี่ไง จริงๆด้วย หนึ่งถ้วย แปดเหรียญ King of Swords แปดไม้เท้า สิบไม้เท้า The Moon ห้าเหรียญ ทำไมถึงไม่ดีตอนจบนะ เดี๋ยวดู ไพ่ใต้สำรับเป็น King ถือถ้วยนะคะ ใครก็ตามที่กำลังโสดตอนนี้โสดจริงๆเลยอะค่ะ โสดมานานแล้ว ก็จะมีความรักครั้งใหม่เข้ามานะคะ แต่ว่าคุณใครบางคนก็ดูไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ บางคนก็ เข้าสู่ในเรื่องธรรมะและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แล้วก็ชอบอยู่อย่างเงียบสงบไม่ชอบยุ่งวุ่นวายกับใครนะคะ และช่วงนี้ใครบางคนก็ถือดาบด้วยซ้ำค่อนข้างที่จะแบบ ซีเรียสจริงจังแล้วก็ป้องกันตัวเองเต็มที่เลย บางคนอยู่ในที่ safe zone นะไม่อยากเจอคนที่ไม่ดีอีกแล้วก่อนหน้านี้อาจจะเคยคบกับใครที่เป็น toxic ความรักไม่ดีแล้วมันตกค้างอยู่ในใจคุณนะคะทำให้คุณเครียดวิตกกังวลนะแล้วก็ เอ่อคิดคิดวนอยู่อย่างนั้นยังไม่ได้ออกมาจากความทรงจำที่ไม่ดีนะคะ ก็เลยทำให้คุณไม่ค่อยอยากจะมีใครคุณกำลังแบบแบกรับความทุกข์นั้นอยู่นะคะใครบางคนตอนนี้ในช่วงเดือนตุลานี้ค่ะแต่ว่ามีคนใหม่เข้ามาแน่นอนนะอืมถ้าถามว่าคนใหม่เป็นยังไงคนใหม่ค่อนข้างที่มีสองแบบนะอืมเป็นไปได้ที่เป็น กรกฎพิจิกมีนแล้วก็ลักษณะค่อนข้างผิวขาวรูปร่างหน้าตาค่อนข้างดี นะแล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่อาจจะเจอคนที่มีครอบครัวแล้วเจอผู้ใหญ่ใจดีมีเมตตาแต่ว่าต้องให้ระวังนิดนึงอะค่ะ เขาจะเข้ามาแบบ สร้างความสัมพันธ์กับคุณ ในการช่วยเหลือคุณก่อนนะคะอืมแล้วก็ค่อยๆสร้างสานสัมพันธ์มาเรื่อยๆเนี่ยค่ะแต่ถ้าเป็นความรักครั้งใหม่ที่ดีอ่ะเขาจะสร้างความสัมพันธ์อย่างละเมียดละไมอย่างละเอียดค่อยเป็นค่อยไปด้วยความรักมองเห็นคุณแบบเป็นคนที่มีคุณค่านะคะมันมีสองแบบคือมาแบบดีแล้วก็ไม่ดีแล้วก็ มาแบบ เป็นราศีมิถุนตุลกุมได้นะก็มี passion มีพลังในการ จีบเลยอ่ะเขาจะเข้ามาแบบลุยจีบเลยก็มีเป็นบางคนนะนะคะแล้วก็จะอยาก อยากจะจีบคุณให้ติดอยากจีบให้ได้เขาก็จะเข้ามาแบบด้วยแรงปรารถนาแบบว่าพร้อมที่จะลุยจีบคุณเลยอะไรประมาณนี้ใครบางคนอาจจะเป็นคนที่ไม่โรแมนติกนะแต่เขาเป็นคนรักใครรักจริงนะคะเนี่ยค่ะคิงถือดาบนะ แล้วก็ผู้ชายมีโอกาสได้ควีนถือดาบด้วยเช่นกันนะคะก็ธาตุ ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะบางคนเจอชาวราศีกันนะ คนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว มีเซนส์อยู่แล้ว คุณใช้เซนส์ในการดำเนินในการเลือกคนได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีคนเข้ามา แบบ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะอาจจะเข้ามายากค่อนข้างยาก เพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองคุณอยู่นะคะ หรือบางคนคุณก็ไม่ได้สนใจใครเลย ก็ก็เป็นได้นะคะ คนเก่าอะค่ะ ที่เปิดให้ห้าไพ่ห้าใบแรกตอน เมื่อสักครู่ อาจจะมีคนเก่ากลับมาง้อมาตามตื้อเราอะค่ะ เที่ยวไลท์เที่ยวขื่อเราได้เช่นกันนะคะ อืม เดี๋ยวมาดูเพิ่มนะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับคนที่ยังไม่เคยมีใคร คนโสดจริงๆอะค่ะไพ่นางฟ้าเขาอยากจะบอกอะไรนะคะ สำหรับคนโสดรักครั้งใหม่มีไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามาเป็นความรักที่ดีไหมคะ ควรจะคบกันไหมคะ โรแมนติกนี่ไง romantic feeling เป็นความรักที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบ เป็นความรักที่โรแมนติกอะนะคะ ไม่ได้มีอะไรที่ซีเรียสเนี่ย เขาจะบรรจงสร้างความรักให้กับคุณอย่างละเอียดละเมียดละไม แล้วก็ค่อยๆสร้างให้มันเติบโตขึ้นอะนะคะ ความรักเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ คนที่มีอดีตฝังใจอยู่เป็น The Moon หรือแบกความทุกข์นั้นไว้ในสิ่งที่คุณเคยคบกันแล้วแล้วไม่ดีเนี่ย เขาบอกว่า ให้ควรจะปล่อยวางนะ ให้ปลดปล่อยพลังงานลบหรือสิ่งที่ไม่ดีนั้นไป เพราะว่าเขาไม่ใช่คนของคุณนะคะ เขาเดินออกจากชีวิตคุณแล้ว คุณก็ควรจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้แล้วนะคะ ให้ต่อไปเขาบอกว่า uh, worth waiting for you นะคะ worth waiting for แปลว่าคนใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยค่ะ คุ้มค่าที่คุณรอคอย นะนางฟ้าเขาบอกว่าคุ้มค่าที่คุณรอคอยแน่นอนสำหรับคนโสดจริงๆที่ยังไม่มีใครใหม่เลยในตอนนี้นะคะ กับคนที่มีความรัก toxic ที่ว่าอยู่ เก็บความรักความสัมพันธ์ไม่ดีไว้ในใจก็ให้ปล่อยปล่อยวางนะ ให้ทิ้งไปนะคะ เพราะว่าเขาไม่ใช่ความรักที่ดีของคุณนะ คุณไม่ต้องเก็บไว้นะ คุณจะเจอความรักที่ดีสดใสกว่าเดิมแน่นอน แล้วใครบางคนเนี่ยคะ ให้ดูดีๆนิดนึง เพราะว่าถ้ามีพลังลบอะอยู่ในร่างเอออยู่ในความคิดเราอะมันจะนำพาคนที่มีคู่ครองมาแล้ว แล้วยังไม่ได้เลิกกับคนเก่าอะค่ะ ความสัมพันธ์มันจะไม่ชัดเจนอยู่เพราะคุณยังดึงความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไว้ในใจไงคะนะให้ปล่อยทิ้งไปโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์กับความรักไม่ชัดเจน แบบเจาะลึกอีกทีหนึ่งค่ะ อันนี้เฉพาะคนโสดนะ ความรักความสัมพันธ์สำหรับ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีพฤษภเป็นยังไงคะ The Tower Three of Cups แปดดาบ เด็กถือถ้วย เจ็ดถ้วย อืม เจ็ดดาบ เจ็ดเหรียญ โอ้ยเลขเจ็ดมาตลอด Wheel of Fortune สามดาบ เก้าถ้วยนะคะ ใครบางคนในที่นี้มีความสัมพันธ์แบบเพศเดียวกัน รักเพศเดียวกันได้ด้วยนะคะ เอ่อ หรือเป็นพวก แอล จี บี ที คิว ได้นะคะ มีรักสามเศร้าเราสามคน มีความรักที่วนกลับมาสานสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้ใครบางคนรอคอยการตัดสินใจยังประเมินเขาอยู่ว่าควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลัน แบบเลิกลาหย่าร้างโดยที่ไม่ได้คาดฝันคาดคิดมาก่อนอยู่ดีๆก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างนั้นมีใบเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนถึงสองใบ ซึ่งเราไม่สามารถควบคุมโชคชะตาของตัวเองได้นะคะ ว่ามันกงล้อเนี่ยจะหมุนไปยังไงนะคะ แต่เท่าที่ดูแล้วสถานการณ์ค่อนข้างไม่ค่อยดี ความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ก็ยังคงไม่ชัดเจนและรอคอยกันอยู่ และใครบางคนก็ท้องมีโอกาสตั้งครรภ์โดยที่เราไม่ ไม่คิดไม่ได้คาดคิดว่าจะให้ท้องตอนนี้แบบท้องโดยที่เรายังไม่ได้พร้อมนะคะ ทำให้คุณเครียดมากวิตกกังวลมากๆเลย ว่าจะทำอย่างไรแต่หมอบิวแนะนำนะคะ ว่าถ้าคุณท้องแล้วนะ ไม่ควรจะทำแท้งนะคะ อย่าไปทำแท้งเด็ดขาดเลยนะคะ มันเป็นบาปติดตัวไปในตลอดชีวิตอะค่ะ แล้วก็แก้ค่อนข้างยากด้วยนะคะ คือทำสิ่งใดแล้ว เกิดขึ้นแล้วเราควรจะรับผิดชอบในสิ่งนั้นนะคะ นะ อืม เดี๋ยวจะบอกวิธี เรื่องทำบุญในเรื่องนี้สำหรับใครก็ตามที่เคยทำแท้งแล้วนะคะ เดี๋ยวอยู่ท้ายคลิปนะคะ ส่วนใบนี้เนี่ยค่อนข้างเครียดมากเลยในเรื่องบางเรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้ว แล้วมันแก้ไขไม่ได้ ไม่มีใครช่วยได้ แล้วเราก็ไม่สามารถติดต่อปรึกษาใครได้นะคะ ใครบางคนก็คบกันแบบลับๆนะ อาจจะเป็นเป็นกิ๊กเป็นกั๊กหรือว่ามีตัวเลือกหลายคนแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ตัดใครออกไป เราไม่เลือกเขาแล้วเขาก็อาจจะไม่เลือกคุณนะคะ ใครบางคนเป็นได้สองสถานะนะ คือกลับกันได้ค่ะ เขาอาจเราอาจจะเป็นตัวเลือกให้เขาหรือเรานี่แหละเป็นคนที่เลือกเขามีตัวเลือกเยอะแยะ แล้วเราก็ไม่เลือกเราก็คบทุกคนนะนะคะ ค่อนข้างมีใบแบบเจ้าชู้กลุ่มกิ่มด้วยให้ระวังคนเจ้าชู้กลุ่มกลิ่มเข้ามาคบเราแบบเป็น friend with benefit ด้วยเช่นกันนะคะ ให้ระวังนิดนึงนะคะ หรือไม่ก็เป็นตัวเราเองที่เรายังคือรักทุกคนคุยได้ทุกคน แล้วท่านก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดสถานะในตอนนี้นะคะ กองนี้ค่อนข้างที่จะไม่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ อืม เดี๋ยวมาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนางฟ้าจะบอกความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนที่คนที่มีความทุกข์อยู่ตอนนี้ว่ายังไงคะ ใบแรก Codependency นะคะ Codependency เขาบอกว่าการที่คุณเนี่ยยึดติดอะไรบางสิ่งบางอย่างมากเกินไปอะค่ะ เช่นการยอมรับอีกฝ่ายมากเกินไปหรือยอม หมายถึงว่าเขาเป็นยังไงอะคุณก็ต้องยอมเพราะว่าเรารักเขาอะไรแบบนี้นะคะ เราไม่อยากให้เขาจากเราไปเราถึงต้องยอมเขาทุกอย่าง หรือบางคู่เรายึดติดกับความเอาแต่ใจของตัวเองมากเกินไปก็ได้ทำให้ความสัมพันธ์เป็น toxic แต่ว่าเขาก็ยอมคุณอะไรแบบนี้ยอมคุณตลอดมาแล้วทำให้คุณเนี่ยติดยึดติดในความรักแบบนั้นอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะอาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้แต่มันเป็นการเกี่ยวกับการยึดติดความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันในบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ผูกกันไว้ทำให้คุณไม่อยากหลุดจากไปมันเป็นความรักที่ไม่ค่อยชัดเจนอยู่แบบนี้นะคะมันไม่ใช่ความรักที่แท้จริงนะคะไพ่นางฟ้าเขาก็แนะนำว่าถ้าความรักเป็นพิษแบบนี้อ่ะมันไม่ใช่แล้วแหละให้คุณเดินออกจากเขาไปอะค่ะแล้วคุณจะเจอความรักครั้งใหม่ที่ค่อนข้างแท้จริงและดีกว่าเดิมสดใสกว่าเดิมแล้วก็เคลียร์กว่าเดิมนะคะมันจะไม่ใช่ไม่ชัดเจนอะไรอยู่แบบนี้นะคะอันนี้คือเหมือนกับแบบคนที่เจอในสถานะเดิมๆที่ยังไม่หลุดนะคะแต่ใบนี้เนี่ยหลุดแล้ว Express Your Love นะคะเขาบอกว่าถ้าคุณเจอใครคนใหม่หรือว่าคุณยังไม่ได้เคลียร์คนเก่าถ้าอยากจะเคลียร์ให้แสดงออกมาเลยนะคะไม่ว่าจะรู้สึกอย่างไรให้แสดงออกไปตรงๆนะคะคุณจะมีโอกาสที่จะกลับมารักกันได้อีกครั้งหนึ่งเป็นความรักที่ดีขึ้นถ้าคุณไม่พูดไม่คุยกันเลยอย่างเงี้ยมันจะเป็นความรักที่เป็น toxic อยู่ต่อไปนะคะเนี่ยค่ะ True Love มาแล้วนะคะอืมถ้าเราเคลียร์กันหรือเราพูดคุยกันตรงๆหรือว่าใครคนโสดอาจจะจีบใครใหม่หรือว่าไม่ไม่ได้รอใครใบนี้เป็นการรอการกลับมามันก็จะเจอสองสถานะนี้แต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้ห่างกันไปสักพักแล้วคุณสามารถเจอรักแท้ที่เป็นคนใหม่ได้ด้วยเช่นกันหากถ้าหากคุณเลือกนะคะเนี่ยมันมีไพ่เฉลิมฉลองอยู่มันมีโอกาสที่ดีเข้ามาอยู่นะคะความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะโอเคค่ะอ่าที่หมอบิวค้างไว้ที่จะบอกสำหรับใครที่เคยทำแท้งหรือแท้งบุตรแท้งลูกมาแล้วแล้วตอนนี้ชีวิตติดขัดไม่ดีทั้งเรื่องการงานการเงินและความรักนะเขาให้ไปทำบุญฝึกปฏิบัติธรรมสวดมนต์สมาธิหรือไปทำบุญที่วัดสังฆทานอะไรก็ได้นะคะและแผ่เมตตาไปให้เวลาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเนี่ยให้เอ่ยชื่อตั้งในนามสมมุติเลยค่ะไม่ต้องแยกเพศหญิงหรือเพศชายนะคะให้ตั้งชื่อเป็นในนามสมมุติและนึกถึงเด็กคนที่เราทำแท้งไปหรือเด็กที่หลุดออกไปโดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ดีนะคะแล้วก็ให้เรียกเขาให้มารับบุญกุศลและบอกเขาด้วยนะคะเราต้องมีความในสำนึกผิดจริงๆก่อนนะคะถึงจะทำตรงนี้ได้นะอืมถึงจะได้ผลเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยถ้าเขาได้รับบุญจริงๆเขาเห็นว่าเราสำนึกผิดจริงๆที่ไป ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเขาหรือผิดศีล ที่ในการ พรากเขาไป แทนที่เขาจะมีชีวิตใหม่เราต้องฆ่าเขาไปอย่างเงี้ยค่ะ เขาเขาถึงจะให้อภัยเรานะคะอืม ถ้าให้ทำบ่อยๆอย่างสม่ำเสมอนะไม่ใช่ทำครั้งเดียวนะคะจนกว่าชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะเราต้องตั้งชื่อให้เขาในนามสมมุติและเรียกเขามารับส่วนบุญส่วนกุศลนี้และต้องบอกด้วยนะคะว่าข้าพเจ้าชื่ออะไรนามสกุลอะไรแล้วเราเคยทำผิดพลาด จากความที่เรารู้สึกผิดแล้วจึงมาทำบุญให้ตอนนี้รู้สึกผิดอย่างไรก็บอกไปและติดขัดในเรื่องใดให้บอกเขาไปนะคะเขาจะรับรู้นะคะเพราะเขาเป็นอยู่ในรูปแบบวิญญาณอยู่ที่อาฆาตพยาบาทคุณที่คุณไปพรากชีวิตเขาอะนะคะอืม ให้ทำไปเรื่อยๆนะชีวิตจะค่อยๆดีขึ้นหมอบิวได้แนะนำลูกไพ่ไปหลายคนแล้วนะคะแล้วก็เห็นเห็นผลจริงๆนะคะคุณลองไปทำดูนะแล้วมาเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะราศีพฤษภ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดู คู่รักที่ยังไม่ได้เลิกกันนะที่คบกันเป็นคู่เป็นแฟนกันแล้วนะคะ ว่าความสัมพันธ์เป็นยังไงในเดือนตุลาบ้าง ความรักความสัมพันธ์คุณมีคู่แล้วเป็นอย่างไร โอ้โห สองถ้วยไฮโรแฟนต์ เด็กถือเหรียญ คิงดาบ สองไม้เท้า คิงถือถ้วย The Hermit ห้าไม้เท้า แปดดาบ ใครบางคนนะเจอคู่รักที่มีศีลเสมอกันมีเคมีตรงกันนะคะเป็นความรักที่ค่อนข้างสดใสสดชื่นเบิกบานอยู่นะคะตอนนี้เป็นความรักที่ดีนะแล้วก็ผู้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้ความเมตตาแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบบางบ้านอะนะ พ่อแม่ไม่ยอมรับอะไรอย่างเงี้ยญาติพี่น้องไม่โอเคอะไรเงี้ยแต่อันนี้ผู้ใหญ่โอเคญาติผู้ใหญ่เขาก็โอเค นะรู้เห็นเป็นใจให้เราคบกัน มีโอกาสได้รับของขวัญหรือได้รับทรัพย์สินสิ่งของอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะจากคู่รักด้วยนะคะ คนที่มีความรักความสัมพันธ์ที่มีคู่แล้วนะคะนอกจากที่จะสานสัมพันธ์ดีแล้วก็ไปได้ต่อแล้วก็ มีโอกาส ราบรื่นได้ในอนาคตค่อนข้างมั่นคงนะคะมองการไกลกันแล้วว่าอนาคตจะวางแผนไปเป็นอย่างไรนะคะ บางคนอาจจะได้สามีหรือภรรยาที่ค่อนข้างถือดาบ แต่ว่าเชื่อเถอะค่ะว่าเขาค่อนข้างเห็นเขานิ่งๆ หรือเขาอาจจะเป็นคนดุน่าเบื่อไม่โรแมนติกแบบนี้ แต่เขารักคุณจริงจังกับคุณนะคะ รักใครรักจริงนะคะ ประเภทถือดาบนะคะ มีโอกาสเจอราศีมิถุนตุลกุมก็เป็นได้นะคะ หรือชาวราศีกันแบบค่อนข้างเงียบสงบไม่มีปากไม่มีเสียงอะไรเลยอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะ ส่วนใครที่มีความรักที่มีคู่ตอนนี้แล้วเนี่ยสามีแอบนอกใจหรือภรรยานอกใจเนี่ยค่อนข้างจะชีวิตวุ่นวายนะ เพราะว่าเขาก็คบทั้งสองคนนะนะคะ ยังไม่ได้ทิ้งใครไปคนใดคนหนึ่งนะคะ เหมือนเขาเลือกไม่ได้แล้วเขาก็จิตใจดีมาก คือรักทุกคนอะไรแบบนี้นะคะ ทำให้คุณต้องเครียดวิตกกังวลนะ แล้วก็มืดแปดด้านเลยไม่รู้จะแก้ไขปัญหายังไง คุณจะไปก็ไปไม่ได้ บางคนก็ไปไม่ได้ อาจจะมีเอ่อ มีพันธะผูกพันอะไรบางอย่างกันอยู่นะคะ ทำให้คุณเครียดมากๆ แล้วก็ไม่มีใครช่วยเหลือคุณได้ อยู่คุณอยู่ในสถานการณ์ที่มีอุปสรรคอยู่ตอนนี้นะ บางคนอยู่ด้วยกันก็แต่ก็ไม่จู๋จีกันนะ ไม่ทำกันบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ได้พูดคุยกัน อย่าง เอ่อ ไม่ได้ใกล้ชิดกันบ่อยนัก ทั้งๆที่อยู่บ้านเดียวกันก็เดินวนไปวนมาอะไรประมาณนี้ก็มีนะคะ มีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างเล็กๆน้อยๆ เหมือนกับว่าความคิดเห็นของคุณและเขาไม่ตรงกันละไปกันคนละทางเลยอะไรแบบเนี้ย ใครบางคนก็ move on แล้วนะคะ คือความรักเป็นยังไงก็ช่างมันเถอะทิ้งไว้อย่างนั้นแล้วเดินออกมาก็มีนะคะ อืม ในความสัมพันธ์ครั้งนี้มีใครบางคนก็ move on ได้แล้ว ใครบางคนก็ไม่ move นะ คืออย่างฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ ฉันจำเป็นต้องอยู่ต่อ อยากจะคบ อยากจะรักเขาอยู่ ยังรักเขาอยู่อะไรเงี้ย หรือว่ามีการ หึงหวงกันจนทะเลาะกันออกมาอะไรก็มีนะคะ แต่ใครที่ move on แล้วดีใจด้วยนะคะ เพราะเดี๋ยวจะเปิดให้ว่าถ้าคนที่ move on แล้วเนี่ยเป็นยังไงนะคะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วก็รักพังเนี่ย นะ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวให้ไพ่นางฟ้าบอกกับ คนที่เขามีคู่แล้วเพิ่ง move on นะคะ คนที่มีความรักดีก็คือ ก็คือดีไปเลยนะคะ อย่างที่อ่านให้ตอนแรกนะคะ จะเจอความรักใหม่ที่ดีได้ไหมคะ คนที่ move on ไปแล้ว Religion Factor คุณมีโอกาส จักรวาลจะส่งคนที่มีต่างชาติต่างศาสนาให้คุณนะคะ หรือคนที่มีความแตกต่างจากคุณเลยอะค่ะ แต่คุณสามารถเข้ากันได้ดีนะคะ ฮันนีมูนนี่ไงมีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวไปฮันนีมูนกันด้วยนะ ใครบอกว่าไม่ดีรักครั้งใหม่ถ้าใคร move on แล้วมีโอกาสเจอชาวต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่น หรือคนที่เป็นคนไทยด้วยกัน แต่ว่ามีนิสัยแตกต่างกันเลยอย่างชัดเจนนะคะ แต่ว่าเข้ากันได้ดีนะคะ มีโอกาสไปท่องเที่ยวด้วยกัน ไปแฮปปี้ด้วยกัน ไปฮันนีมูนนะนะคะ นี่ค่ะ Finance and Career คุณอาจจะเจอคู่รัก คนใหม่ที่มาในรูปแบบการทำงานด้วยกันกับคุณก็เป็นได้นะคะ อาจจะพบรักในที่ทำงาน หรือมีเพื่อนร่วมงานของคุณเอง หรือว่าคุณอาจจะได้พบเจอคู่ที่มีการเงินที่ดี มีความมั่นคงทางการเงินแล้วนะคะ เป็นไปได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ ทั้งไพ่นางฟ้าแล้วก็ไพ่ Oracle Love นะคะ ว่าเขาจะแนะนำทุกสถานะเลย แนะนำทุกสถานะว่าอย่างไรบ้าง ไพ่นางฟ้าช่วยแนะนำทุกสถานะให้กับชาวราศีพฤษภหน่อยค่ะ อืม และไพ่ Oracle Love นะคะ เป็นไกด์ไลน์ให้กับชาวราศีพฤษภค่ะ ใบนี้นะคะ เขาบอกว่า ให้คุณมองโลกในแง่ดี ให้คิดบวกนะคะ แล้วก็ให้มีพลังในความศรัทธาในเรื่องความรักนะคะ จะนำพาคุณไปพบเจอความรักที่โรแมนติก อืม เมื่อกี้ก็เหมือนจับได้ไพ่โรแมนติกอะเนาะนะคะ ใครบางคนที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือผิดหวังมาหรือยังโสดอยู่นะคะ ให้คุณมีพลังบวกให้ดึงดูดคนดีๆเข้ามาให้ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ Retreat ไพ่ใบที่สองนะคะ เขาบอกว่าคนโสดเนี่ยบางคนก็จะปลีกวิเวกใช้ชีวิตคนเดียวไปเลยก็มี หรือใครบางคนที่กำลังดูดูใจกันอยู่ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงเนาะ เขาบอกว่า เอ่อ คู่นี้เนี่ยจะใช้เวลาอยู่กับของตัวเองมากเป็นพิเศษ แล้วก็ไม่ได้สนใจคนอื่นสักเท่าไหร่นะ อยู่ในห้วงแห่งความรักเนี่ย โรแมนติก สดใสสดชื่นเบิกบานนะ ใครบางคนก็ทำตัวแบบเหมือนเป็นเด็กอะค่ะ เป็นคนน่ารักนะ เอาอกเอาใจ หรือว่าบางทีก็เหมือนเอาแต่ใจเล็กๆน้อยๆ แต่แบบว่าสามีตามใจแฟนโอเคนะ หรือมีนิสัยแบบเป็นเด็กด้วยความ สดใสร่าเริงเบิกบานของเด็กอะค่ะ จะทำให้คุณเนี่ยดึงดูดแฟนคุณได้อยู่เลยทีเดียวนะคะ เพราะใครบางคนก็ชอบให้คุณแบบเหมือนเด็กๆ เป็นคนน่ารักอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle Love นะคะ ว่าเขาแนะนำอะไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรก อืม Sexual Union นะคะ โอ้โห ใครบางคนตอนนี้ความรักกำลังร้อนแรงนะ มีความต้องการ มีความปรารถนาในเรื่อง อ่า เพศสัมพันธ์นะคะ อ่าใครบางคนเนี่ยเจอเจอ twin flame เจอความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่ค่อนข้าง อืม ค่อนข้างเข้ากันได้ดีอะค่ะ มองตาก็รู้ใจแล้วก็มีความสุข happy นี่ไงที่เปิดไพ่นางฟ้าให้ตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักครั้งใหม่หรือ หรือใครก็ตามที่มีคู่และ move on แล้ว เคยมีคู่ที่แย่ๆ แล้วก็ได้ move on ออกไปแล้วเนี่ยนะคะ ได้จะเจอคนใหม่ด้วยพลังดึงดูดของคุณเองที่เป็นพลังบวกนะคะ เขาให้มองบวกนะ อืม ไพ่ใบสุดท้าย เขาบอกว่า deep in your heart you already know the answer do what feels right นะคะ เขาบอกว่าลึกๆแล้วคุณก็รู้อยู่แล้วนะคะ ว่าคำตอบคืออะไรนะคะ ให้ทำตามความรู้สึกทำตามเซนส์ของคุณเองนะคะ ถ้าใครบางคนที่กำลังคบคบดูใจกันอยู่หรือเพิ่งมาใหม่ๆเพิ่งคบกันใหม่ๆเนี่ย เราไม่มั่นใจนะไพ่ใบนี้เขาก็บอกแล้วว่าให้ใช้เซนส์ของคุณเองเลย คุณรู้สึกอย่างไรนะคะ แน่นอนเซนส์ของคุณแม่นยำเสมอนะคะ ในกองนี้ โอเคค่ะหมอบิวอวยพรให้กับความรักทุกความสัมพันธ์นะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในความรักที่ดี ขอให้คุณโชคดีนะคะ ชาวราศีพฤษภฟังแล้วชอบฟังแล้วใช่ฝากกด subscribe และแชร์เป็นกำลังใจให้หมอบิวด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ